แต่มันมันมีความหมายว่าตายคือตายในทางภาษานามธรรมภาษาธรรม ไม่ใช่ภาษาร่างกาย เพราะว่าจะเอาอาวุธมาทำลายร่างกายนี่เสีย มันก็ไม่จบเรื่อง คือมันไม่หมดกิเลสได้ จึงต้องทำโดยวิธีที่ให้ตัวกู้หรือตัวตนนั้นดับไปหมดไม่ในความรู้สึกไม่มีอยู่ นั่นก็เรียกว่า ถึงที่สุดการปฏิบัติไม่มีตัวตน แล้วก็ไม่มีกิเลสแล้วก็ไม่มีความทุกข์ นั่นมาแข่งกัน ใครจะฆ่า ไอ้ตัวกูเนี่ยได้มากกว่าใคร ใครจะฆ่า ตัวกูเนี่ยได้เร็วกว่าใครก่อนใคร นั่นคือการเป็นอยู่แล้ว การเป็นอยู่ในทุกวันของเราก็มีว่า คนไหนจะฆ่า ตัวตนตัวกู หรืออัต อัสมิมานะอัตวาทุปาทานอะไรแล้วแต่จะเรียกความหมายคือตัวกูนะ ใครจะฆ่าได้มากกว่าใคร มันก็เท่ากับว่าใครมันมีกิเลสน้อยกว่าใครนะครับ ใครทำมันมีกิเลสได้น้อยกว่าใคร ในใครจะทำได้ก่อนใคร ปฏิบัติแข่งกันเลย ใครจะฆ่าตัวตายได้ เสร็จเรียบร้อยก่อนใคร ก็หมายความว่ามันเป็นพระอรหันต์ก่อนใคร หมดอัสมิมานะขาด ตัวตนว่าตัวกู มันคงจะลืมยากใช่ไหมคุณลองคิดดู แล้วมันเป็นหลักที่เปลี่ยนไม่ได้นะ มันไม่มีทางจะเปลี่ยนความหมาย แล้วมันก็จะเข้าใจง่าย ที่สุดแหละ เป็นนั้นว่าเรามาแข่งกัน ฆ่าตัวตายใครจะได้ใครฆ่าได้มากกว่าใครใครจะฆ่าได้ก่อนใคร ข้อปฏิบัติทั้งหมดมันเป็นอย่างนั้นแหละจะเรียกว่าศีลสมาธิปัญญาหรือจะเรียกว่าอัฏฐังคิกมรรคหรือจะเรียกอะไรก็ตามใจเลย เมื่อปฏิบัติไปถึงที่สุดแล้วมันก็สิ้นกิเลสสิ้นอาสวะ คือความสิ้นตัณหาอุปาทานที่ว่าตัวว่าตน ถ้าอันนี้มันสิ้นอันอื่นมันสิ้นหมด ไม่มีอุปาทานว่าตนมันก็ไม่มีที่ตั้งของกิเลส เพราะกิเลสมันเกิดเพื่อตนทั้งนั้น ผมคิดว่าคงจะ จำแม่น ไม่ลืมไปจนตาย ไม่ว่าเราจะไม่พูดกันอีกจนกระทั่งตาย คงไม่มีใครลืมไอ้คำชนิดนี้ได้ ผมจึงเห็นว่ามีประโยชน์แล้วก็ใช้คำชนิดนี้ ที่บางคนเขาก็จะว่าพูดเล่นลิ้นพูด ตลกหรือพูดตลบตะแลง ตามใจได้นะ ขอแต่เพียงว่ามันลืมไม่ได้ และมันเข้าใจถูกต้อง เปลี่ยนแปลงไม่ได้ เพี้ยนไปไม่ได้ ทุกคนรีบฆ่าตัวตาย ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้นี่นี่ความหมายหนึ่ง ความหมายทั่วไป ที่ยังมีความหมายพิเศษอีกความหมายหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ค่อยได้ยินได้ฟังกันนักเพราะมันอยู่แต่ในพระคัมภีร์พระบาลี ให้ฆ่าบิดามารดาเสีย กิเลส ประเภทที่ให้เกิดให้ความรู้สึกว่าตัวตนนั่น กิเลสว่าตัวตนนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องฆ่า กิเลสประเภทที่จะเกิดความเกิดกิเลสว่าตัวตนอันนั้นมันบิดามารดาของมัน ระบุไปที่อวิชชาระบุไปที่ตัณหา กิเลส ที่ชื่ออุปาทานอุปาทานนั่นคือตัวตนของตน อุปาทานนี่มาจากตัณหา จริงๆเรียกว่าแม่ของมัน หรือตัณหาก็มาจากอวิชชา เรียกว่าพ่อของมัน เรียกว่าอวิชชาหรือตัณหาก็ตามว่าเป็นพ่อแม่ของตัวตน คือกิเลสที่ชื่อว่าอุปาทาน ถ้าเราฆ่า อวิชชาได้ฆ่าตัณหาได้ อุปาทานก็ไม่มี อุปาทานไม่มีคือตัวกูไม่มีคือตัวกูหมดไปแล้ว ตายไปแล้ว นี่ลำดับในปฏิจจสมุปบาท สำคัญมากแหละ คุณจะต้องจำไว้แม่นยำ เหมือนกับว่า แม่กอกา แม่กอขอกอกาต้องจำกันว่าอย่างแม่นยำเป็นอันแรกเลย หรือถ้ามันเป็นวิชาเลขมันก็เป็นสูตรคูณ เป็นสูตรคูณที่เราจะต้องจำแม่นยำที่สุด ในทางธรรมะนี่ไอ้กอขอกอกาหรือไอ้สูตรคูณนี่ก็คือปฏิจจสมุปบาทนั่นแหละ พอพูดแล้วมันก็จะได้มองเห็นทันทีไง ว่า ฆ่ามันเสีย ตัวกูนะตัวกูนะเราฆ่ามันเสีย หรือถ้าให้แยบคายกว่านั้นอีกก็ฆ่าพ่อฆ่าแม่มันเสีย แล้วมันก็คลอดออกมาไม่ได้อีก ไม่เช่นนั้นมันจะคลอดออกมา เป็นประจำวันหนึ่งวันหนึ่งไม่รู้กี่ครั้ง ไม่รู้กี่กูไม่รู้กี่ตัว นี่พุทธศาสนามันมีการเกิดเฉพาะเฉพาะไม่ใช่ว่าคนนั่นตายแล้วเกิดคนนี้ตายแล้วเกิดคนเดียวกันตายแล้วเกิดนะ อย่างนั้นเป็นลัทธิอื่น ทีนี้ว่าเมื่อมัน มันรับอารมณ์ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ นี่มันโง่คืออวิชชาเข้ามาเกี่ยวข้องก็เกิดตัณหา ก็เกิดอุปาทานนะมันก็เกิดตัวกูครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเกิดทาง เดี๋ยวอาศัยตาเกิดเดี๋ยวอาศัยหูเกิดเดี๋ยวอาศัยจมูกเกิดลิ้นเกิดกายเกิด ซึ่งมันจะเกิดได้นับไม่ไหวถ้าว่ามันมีเหตุการณ์มากคือมีอวิชชามากมันเกิดได้ ทุกทุกครั้งที่มีอะไรมากระทบ จะไม่ สูตร ลำดับ สูตร ลำดับในสูตรให้แม่นยำว่า อายตนะ ภายในตาหูจมูกลิ้นกายใจ มันเนื่องกันกับอายตนะภายนอกคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ ก็เกิดวิญญาณ ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ที่สามอย่างนี้คืออายตนะภายในอายตนะภายนอกและวิญญาณนี่ ทำหน้าที่โดยกันอยู่ คือวิญญาณ มันรู้แจ้งต่ออายตนะภายนอกทางโดยทางอายตนะภายในนี่เรียกว่ามันทำงานร่วมกันอยู่นี่คือผัสสะ พอมีผัสสะก็มีเวทนาคือความรู้สึก ซึ่งแยกได้เป็นว่าพอใจไม่พอใจหรือยังไม่แน่ว่าพอใจหรือไม่พอใจ คือสุขหรือทุกข์หรืออทุกข์ก็มาสุข นี่เวทนา ถ้าโง่ถ้าคนโง่กันตอนผัสสะและตอนเวทนานี่คืออวิชชาอวิชชาเข้ามา เป็นพ่อ เวทนาชนิดนี้ชนิดที่โง่อย่างนี้มันก็ให้เกิดตัณหา อยากอย่างนั้นอยากอย่างนี้ไปตามหน้าของเวทนานี่มันเป็นแม่ ถ้ามีตัณหาแล้วก็เกิดอุปาทาน ความหมายมั่นว่าตัวตนว่าของตนคือเกิดตัวกูนี่ แต่ในระยะเรียกว่า ยังอ่อนอยู่ยังอ่อนอยู่ยังแรกตั้งครรภ์ พอมันมีอุปาทาน แล้วมันก็ ไอ้ครรภ์นั่นไอ้ทารกในครรภ์ก็แก่เข้าแก่เข้านี่ ก็เรียกว่าภพภพตอนนี้ทารกมันสมบูรณ์ในครรภ์นี่ นี่พอภพมันถึงที่จุดแล้วมันก็คลอดชาติภพเป็นปัจจัยเกิดชาติ ออกมา เป็นตัวกูของกูสำหรับจะจับเอานั่นจับเอานี่จับเอาโน่นมา เป็นของกู เอาความเกิดมาเป็นของกูความแก่เป็นของกูความเจ็บเป็นของกูความตายเป็นของตูกูนั่นโดยธรรมชาติเลย ที่อะไรก็ตามที่มันมีอยู่รอบตัวพ่อของกูแม่ของกูลูกของกูเมียของกู เงินของกูวัวของกูควายของกูนาของกูอะไรมัน มันมีชาติเต็มที่มีตัวตนเต็มที่ที่มันจะเกิดความรู้สึกว่าอะไรเหล่านั้นเป็นของกู ทีนี้มันก็หนักหนักหรือเป็นทุกข์ด้วยความยึดมั่นว่าตัวกูว่าของกู นั่นมันมีตลอดทางแหละความรักก็หนักไปอย่างหนึ่งความโกรธก็หนักไปอย่างหนึ่งความเกลียดก็หนักไปอย่างหนึ่งความกลัว มันก็หนักไปอย่างหนึ่งความวิตกกังวลว่ามันจะสูญหายไปมันจะพลัดพรากไปมันจะมีชู้มันจะมี ทุกอย่างเลย มันก็เป็นเรื่องเป็นความทุกข์ นั่นแหละเพราะมันมีตัวกู มันก็ปรุงแต่งเป็น ความกิเลสเป็นกิเลสได้ต่างๆในที่สุดก็เพื่อของกู และสิ่งต่างๆมันไม่เป็นไปตามต้องการได้แล้วมันเป็นไปตามกฎอิทัปปัจจตา มันก็เลยขัดใจ เป็นทุกข์ นั่นความทุกข์ จะไม่มีก็ต่อเมื่อ ไม่มีกิเลสเมื่อไม่ไม่มีกิเลสมันก็จะมีต่อเมื่อไม่มีตัวกู ไม่มีตัวกูก็ต่อเมื่อพ่อแม่ของมันไม่คลอดออกมาคืออวิชชาตัณหามันไม่คลอดออกมา